ตอนนี้เดินได้มาครึ่งทางแล้วนะคะยังอีกนิดนึงค่ะ ต้นทุเรียนใหญ่สมุนไพรเด่น เส้นทางประวัติศาสตร์ ธรรมชาติสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่พิบแอ่งบ้านท่ายูงนะคะ แล้วก็นี่เป็น ทีม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูต้นทุเรียนใหญ่นะคะ ที่มีขนาดใหญ่อายุ 300 กว่าปี ไปเดินเส้นทางประวัติศาสตร์ค่ายคอมมิวนิสต์บ้านเขาแก้วนะคะ และสองข้างทางนะคะ เราก็จะเจอสมุนไพรกว่า 200 ชนิด ที่นี่นะคะเป็นบ้านท่ายูงชุมชนขนาดเล็ก มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีต้นไม้ มีสายน้ำและมีบรรยากาศที่บริสุทธิ์ ให้ทุกท่านได้มาสัมผัสค่ะ
นี่นะใบนี้มันหลืนนะ
ไปไหม
ใบกล้าใบ
พี่เล็กอย่าปล่อยไม้ ค่ะ ตอนนี้เดินได้มาครึ่งทางแล้วนะคะยังอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ค่ะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เรียกว่าถ้ำหลบภัยบ้านเขาแก้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ห่างจากฐานคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ยจะเป็นที่หลบภัย เนื่องจากว่าถ้าจะมีการทิ้งระเบิดของทางรัฐบาลเนี่ยค่ะ คอมมิวนิสต์บ้านเขาแก้วเนี่ยก็จะวิ่งมาหลบภัยบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้มันจะเป็นหินที่โน้มลงมา ไว้ป้องกันภัยได้ เวลามีระเบิด ลงมาเนี่ยมันก็จะไม่โดนชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ ไว้สำหรับหลบภัยค่ะ
ตุ้มกว้างนะครับไว้สำหรับ ดัก เวลาคนขึ้นมาหรือว่า ทหารขึ้นมาสมัยก่อนนะครับ เป็นของ คอมมิวนิสต์สมัยก่อนนะครับ เป็นยุทธวิธีการรบทางการทหารนะครับ
ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ เป็นต้นทุเรียน 300 ปีนะคะ มีชื่อว่าไอ้ราวตากผ้าค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นที่ตากผ้า และเป็นการตั้งถิ่นฐานของชาวบ้านที่นี่นะคะ เมื่อก่อนใช้ชีวิตอยู่บนเขาตรงนี้ค่ะ และต้นทุเรียนนี้นะคะ ก็ในฤดูทุเรียนเนี่ยก็ยังมีผลผลิตให้เราได้เห็นได้ชมแล้วก็ได้ชิมกันนะคะ ปีหนึ่งๆก็จะเป็นประมาณ 300 กว่าลูกนะคะ อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่สนใจอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติ อยากจะมาผจญภัย อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ จะมี2รอบด้วยกันนะคะ มีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็จะมีไกด์นำเที่ยวเนี่ยเป็นคนในชุมชนที่ชำนาญเส้นทางอยู่แล้วนะคะ ทำให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็สนุกสนานแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยค่ะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะมาผจญภัยนะคะ ก็สามารถติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ชุมชนเด่น พลเมืองดี มีธรรมชาติ คอมมิวนิสต์ประวัติศาสตร์บ้านเขาแก้ว แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ